เอ้ย yo what's up สวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และในคลิปนี้ผมก็มีข่าวสารอัปเดตของเกมมาให้ทุกคนได้ฟังได้ดูกันนะครับผม ซึ่งนั่นก็จะเป็นโหมดใหม่ในเกม Pokemon Unite นะฮะ อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมาพร้อมกับตัวใหม่ที่จะมีอัปเดตเข้ามาในช่วงกลางๆเดือนนี้นะครับ ซึ่งโหมดที่ผมว่าเนี่ยตัวเราก็จะสามารถเลือกเป็นตัวละครในเกมที่แบบไม่ใช่เป็นโปเกมอนที่มีให้เลือกในตอนนี้นะฮะ จะเป็นพวก monster ป่าพวกตัว buff อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ โดยตัวพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น NPC หรือว่า Non Player Character นะครับ ตัวที่เขาใช้คอมพิวเตอร์ในเกมบังคับนั่นเอง โหมดนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายตัวด้วยกันนะ โดยแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีการใช้ move ได้แค่2 move หรือว่า2 skill เท่านั้นนะครับผม เราจะเห็นว่ามันจะมี Unite ที่โหลดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แต่มันจะเขียนไว้ว่า not yet learn หมายความว่าไม่สามารถเรียนรู้ได้นั่นเองนะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่ามันโหลดได้ครบ 100% เราก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะ ซึ่งแผนที่หรือ map ในโหมดใหม่นี้นะครับ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับแผนที่ในปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่ 5v5 นั่นเองนะครับผม จากในรูปนะเราจะเห็นจุดที่แตกต่างกันไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ จะเป็นพวกหญ้าพวกกำแพงอะไรนิดๆหน่อยๆที่แตกต่างกันนะ โหมดนี้ก็น่าจะดีอยู่นะครับ คือการที่เราได้เอาโปเกมอนพวก NPC พวกนี้ในเกมเนี่ยเอามาเล่นกันนะฮะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลย ผมคิดว่าโปเกมอนบางตัวพวกนี้นะฮะ อาจจะมีน้องๆคนไหนที่ชอบอยู่ใช่ไหม แล้วก็อยากเล่นตัวพวกนี้อยู่ใช่ไหมล่ะครับ ในหมวดนี้เราก็จะได้เล่นกันอย่างสมใจแล้วนะ และในวันนี้ผมก็ได้รวบรวมคลิปตัวอย่างมาจากทาง Twitter ของ Summers Unite นะครับผมมาให้ทุกคนได้ดูกันในช่อง BBQ GAMER แห่งนี้กันเลยนะครับ โดยผมจะรวบรวมมาหลายๆคลิปหลายๆตัวมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบเต็มอิ่มจุใจกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปตัวอย่างในโหมดใหม่นี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าเขาได้หยิบโปเกมอนตัวต่างๆที่เป็น NPC หรือว่าเป็นมอนป่ามอนสเตอร์ในแต่ละโหมดของในเกม Pokemon Unite เนี่ยหยิบมาเล่นกันจริงๆเลยนะครับ ยังไงก็ต้องรอให้เกมอัปเดตแล้วก็นำโหมดนี้เข้ามาให้เราได้เล่นกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ